ใหญ่เนาะ เมื่อวันนี้ ฝนตกลงมาแล้วเนาะ วันนี้ก็เลย น่าจะเข้าป่า เดินเข้าป่าเนาะไปหา ของกินนะพี่น้อง ไปหาพวกหน่อไม้ หรือว่า <coughs> ของกินอยู่ในป่าพี่น้อง ต้นไวเนาะ ป้า ถ้าว่าเมื่อวันนี้ฝน ตกลงมานี่ น่าจะมีพวก สัตว์ป่ามันออกหากินเนาะ ไป รุ่นน้ำพีซีเนาะว่าสิ หมันตัวเมียงเนาะ คิดว่าแมนตัวแลนเนาะพี่น้อง ไปแล้ว คิดว่าแมนตัวแลนเนาะ ขุดบนนี้เนาะ สงสัยน่าจะ วางไข่ใส่เนาะพี่น้อง วันนี้เนาะ ตัวนี้น่าสงสัยน่าจะเป็น มาวางไข่ใส่เนาะ แล้วเราน่าจะบกกวนแล้วไปเนาะ ขึ้นเขาตัวนี้ไปพุ่นเนาะ เดี๋ยวนี้มีเสียง แมงวันนิดนึงแล้วเนาะพี่น้อง น่าจะมีพวกเห็ดป่าเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ฝนตกลงมาเนาะ ป้าแถวนี้น่าจะมี พวกเห็ดป่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า บ่ค่อยมีนะ ป้าไปสิจ้ะ ลองตัวนี้ขึ้นไปนะพูดเนาะ พวกนี้น่าจะมีพวกกระรอกเนาะ ตัวกระรอก ยังพุ่นมา มาฮอดบนนี้เนาะไปสีเจอมีอย่างเนาะ เกือบเหยียดเนาะ นี่ไปสีพาไปเบิ่งเนาะว่าจะเป็นตัวมีอย่างเนาะ นี่ เต่าเหลืองเนาะพี่น้องเต่าเหลืองเต่าป่าเนาะ พี่สีเกือบจะได้เหยียบเหยียบใส่เนาะถ้าบ่เหยียบนี่บ่เห็นเนาะ นี่ เต่าเหลืองเด้อพี่น้องนะ โอ้ตัวใหญ่เนาะ มันน่ามาหากินเนาะมัน นอนอยู่บนนี้เนาะ โอ้ตัวใหญ่ โอ้หัวอยู่ทางไหนวะหัว เออหัวทางนี้ นี่หัวอยู่นี่ บอลเต่าอยู่ ป้า อยู่บนนี้เนาะ สุดยอดเลย พอโซดีจึงเห็นตัวเต่าเนี่ยเต่าเหลืองปลาเนาะพี่น้องเอ้ย สียังยังพ้นมาเนาะ เกิดจะได้เหยียดเหยียบใส่ โอ้หนักสุด ตัวนี้น่าจะเป็น อันนา สองโลหรือสามโลเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ใน เฮ้ย เจอเลยเด้อ ตัวเต่า ตัวใหญ่เนาะเนาะ ตัวนี้จะเป็นทางก้อน โอ้หนักเนาะ ป้าพ่นนกน้อยพุ่น นกเนาะกินมักไห้พุ่น เสียงกระรอก นี่ พวกกินไม้นี่น่าจะมี นาเห็ดเนาะแต่ว่าบ่มีเลย โอ้เสียงไก่ป่าขันพูดพี่น้องเอ้ย เสียงไก่ป่า อืม <coughs> เจอหมักไฟหรือว่าภาษาเราหรือหมักคอแลนนะ ตัวนี้น่าจะเป็น คนมาเอาแล้วเนาะ ต้นใหญ่นี่เลยพี่น้องเอ้ย เขาขึ้นไป ป้าพวกกระรอกก็กินนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้แหละกระรอกกิน เปลือกมันเต็มไปหมดเลย ป้า อืม ยังกิน กินมื้อเช้านี้เนาะพี่น้องนี่ พ่ออยากไหม คือบ่เห็นว่า สูงเติบเนาะ ป้า ตัวนี้ครับจะเป็น ตัวกะโหลกหรือว่าตัวอีเหี่ยวกินนะพี่น้องเลยนี่ แถวนี้เต็มไปหมดเนาะ ไป เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฝนใกล้สิจะตกลงมาแล้วพี่น้อง พี่ซีก็เลยจะ เมื่อบ้านแล้วเนาะ มาเมื่อมือเจอแต่ตัวเต่านี่ เจอแต่ตัวเต่านี่เนาะ ตัวนี้ใหญ่สุดเนาะ เต่านี่แหละ เต่าป่าเต่าเรื่อง ใส่ในถุงเป้ โอ้ใหญ่สุดเนาะ ไปเลยเด้อ คลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้นะพี่น้องนะ อย่าลืมฝากติดตามเนาะ กดไลค์กดแชร์เนาะช่องพีซีเนาะ แล้วพีซีจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะเราสิเจอกันคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มีแต่ประมาณนี้แหละ แถวนี้ แถวนี้นะพี่น้องเนาะแถวนี้น่าจะมีอาณาพวกเต่าเนาะพวกเต่าไล่เนาะ แล้วคิดคิดหน้าเนาะ พี ซี จะเอาอาณาตัวหมาเนาะ ตัวหมาเนาะมาไล่เนาะ แถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า พี ซี เดินนี่ พี ซี เดินนี่เข้ามานี่เห็นตัวหนึ่งแล้ว ถ้าว่าเราเอาหมามาเนี่ยน่าจะได้ ส่งสามตัวก็ก็มีเนาะพี่น้องเนาะแถวนี้เนาะ